This is all we know.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไลน์เกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาเติมแพ็กเกจหลุมดำนะครับผม ปะ ซื้อกันเลย อ่าวันที่ อ่าวันที่สามสิบ เดือนมกรานะครับผมหรือวันนี้แหละครับผม อ่ามัน มันมีกิจกรรมนะครับผม เล่นชนะ Triple Victory ด่านระเบิดหรรษานะครับจะรับ จะได้รับยี่สิบเพชรนะครับต่อหนึ่งเกม สูงสุดห้าเกมนะครับผม เล่นได้ตั้งแต่บ่ายสองถึงเที่ยงคืนนะครับ ตัวนี้ ไอ ดี ไอ ดี รองผมเนี่ย ไม่มีหลุมมุดเลยครับผมอยากได้หลุมมุด หรือไม่ก็หลุมอะไรนะไอหลุมดำเกาะเหล็กอะไรก็ได้ ปะ เปิดกัน คือ ของสุ่มเนี่ย ก่อนจะซื้อเนี่ยทำใจไว้เลยครับผม อ่ะ เผื่อจะโชคดีนะครับไอดีเล็ก ไอดีตัวเล็กผม เครื่องกำเนิดหลุมดำทรงพลัง เครื่องสร้างหลุมดำทรงพลัง เครื่องขยายหลุมดำเอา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  มา หมายครบทุกอย่างได้ไหมเนี่ย เครื่องสร้างหลุมดำทรงพลัง เครื่องสร้างหลุมดำทรงพลังนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย